สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพยาบาลยอดนักเล่าเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะได้มีเรื่องจะมาพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการถอนหายใจ เคยถอนใช่ไหมคะ แล้วรู้ไหมคะว่าการถอนหายใจนี่เขาถอนเพราะอะไร มันมีสาเหตุจากอะไร คืออย่างนี้ค่ะ การถอนหายใจนะคะ เป็นปฏิกิริยาของร่างกายนะคะ แล้วก็เป็นปฏิกิริยาเรื่องของอารมณ์นะคะ ที่ทำให้คนเนี่ยรู้สึกดีขึ้น แล้วเกิดจากหลายสาเหตุนะคะ อย่างเช่นความเครียดนะ ความเหนื่อยล้า อารมณ์เบื่อหน่าย อารมณ์แบบเซ็ง นอกจากอารมณ์ต่างๆที่แบบอารมณ์บ่จอยแล้วนะ มันยังเป็นปฏิกิริยาของร่างกายที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาติ เพื่อที่จะปรับสมดุลการหายใจนะคะ เรื่องออกซิเจนของร่างกายค่ะ แต่คุณรู้หรือเปล่าคะว่าการถอนหายใจนะคะ มันมีทั้งผลดีและผลเสียนะจ๊ะ ข้อแรกเลยนะคะ ก็คือช่วยลดความเครียดค่ะ แน่นอนว่าเวลาที่เราถอนหายใจนะคะ เราจะรู้สึกแบบโล่งโปร่งสบาย ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ลดความเครียดได้ค่ะ เนื่องจากร่างกายนะคะ เขาปรับสมดุลของการหายใจลึกและหายใจตื้นค่ะ ข้อ 2 นะคะ การถอนหายใจนะคะ ยังช่วยเพิ่มออกซิเจนเข้าไปสู่ร่างกาย แล้วก็ขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายค่ะ ลองดูสิคะ นั่นไง ข้อ 3 นะคะ การถอนหายใจนะคะ ยังช่วยในการปรับอารมณ์ของเราค่ะ เป็นแบบการถอนหายใจลึกนะ แบบจะทำให้เรารู้สึกแบบสงบ มีสติ ผ่อนคลาย แต่การถอนหายใจนะคะ ที่เป็นการถอนหายใจบ่อยๆนะคะ ทีๆก็มีผลเสียต่อร่างกายนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ มันทำให้รู้สึกแบบว่าขาดความชัดเจนทางอารมณ์อะค่ะ แบบไม่ว่าเกิดเรื่องอะไรก็ถอนหายใจไปซะทุกเรื่องเลย มันอาจจะบ่งบอกว่าคุณกำลังเครียดอยู่หรอเรื่องเนี้ย คุณกำลังกังวลอยู่หรอ หรือว่าคุณกำลังไม่สบายใจเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า บางคนแบบไม่ได้มีอารมณ์อะไรหรอก แบบแค่รู้สึกอยากถอนหายใจจนเป็นนิสัย ผลเสียข้อ 2 นะคะ การถอนหายใจบ่อยๆนะคะ มันจะเป็นการเหมือนแบบแสดงออกทางอารมณ์ที่ไม่เหมาะสมได้ แบบแสดงถึงความไม่พอใจ ความเบื่อหน่าย ความน่าเบื่ออยู่ ส่งผลกระทบต่อสัมพันธภาพกับคนอื่นนะ ข้อ 3 ของการถอนหายใจบ่อยเกินไป นอกจากจะเป็นเรื่องของอารมณ์บุคลิกภาพที่ไม่ดีแล้วแล้วก็ยังเป็นเรื่องที่แบบบ่งบอกว่าคุณมีความไม่สมดุลเกิดขึ้นในร่างกาย ทำงานหนักเกินไปหรือเปล่า เครียดเกินไปหรือเปล่า อ่อนล้าเหลือเกิน แล้วเราจะจัดการในเรื่องของการลดการถอนหายใจอย่างเงี้ยได้ยังไงล่ะ ข้อ 1 เลยก็ต้องฝึกการหายใจ หายใจเข้า ออก ช้าๆ ฝึกทำสมาธิ เล่นโยคะ อะไรต่างๆ ข้อ 2 ถ้าเกิดจากความเครียด เราก็ต้องจัดการกับความเครียดนั้นๆอย่างเหมาะสม ฝึกทำสมาธิและออกกำลังกายนะคะ เพื่อให้สารแห่งความสุขมันหลั่งออกมา และข้อ 3 เราต้องปรับพฤติกรรมตนเองนะคะ ถ้าหากว่าแบบว่าเราถอนหายใจบ่อยๆ เกิดจากความเบื่อหน่ายความล้าเนี่ยนะ เราก็ต้องหากิจกรรมอะไรที่เราทำแล้วมีความสุข ใช้เวลาว่างทำสิ่งที่เราชอบนะคะ ใครชอบต้นไม้ปลูกต้นไม้นะในวันหยุด อ่านหนังสือฟังเพลงดูซีรีส์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบค่ะทำจิตใจให้ปลอดโปร่งแล้วก็สดชื่น และสุดท้ายนะคะ หากว่าคุณปรับเปลี่ยนทุกอย่างแล้ว มันก็ยังแบบมีการถอนหายใจบ่อยๆ เหมือนเดิม อันนี้ก็ควรตรวจสุขภาพแล้วนะคะ เพื่อเช็คหาสาเหตุที่แท้จริงค่ะว่ามันเกิดจากอะไร เพราะว่าการถอนหายใจนะคะ แบบบ่อยๆนะ แบบว่าเราไม่สามารถควบคุมได้ อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นก็ได้นะคะ ต้องไปพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุค่ะ ค่ะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย